ไปดูพี่ๆทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
ครับ
ยี่สิบห้า นะคะสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะพร้อมรถบรรทุกค่ะไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะบ้านห้วยไซงัวตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ พันเอกณัฐฐาภูมินิกรผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดชุดเคลื่อนที่เร็วค่ะพร้อมรถบรรทุกบรรทุกที่ว่านี่ก็คือบรรทุกน้ำนะคะขนาด หกพัน ลิตรค่ะจำนวนหนึ่งคันบรรทุกน้ำอุปโภคไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนบ้านหัวไซงัวหมู่ห้าตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคค่ะ
ครับ จากสถานการณ์อากาศร้อนติดต่อกันหลายวันนะครับ ประกอบกับภาวะภัยแล้ง ส่งผลให้ประชาชน ขออภัยครับ ส่งผลให้ประชาชนเริ่มขาดแคลนน้ำอุปโภคนะครับ โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอสังคม
ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่สูงนะครับ เริ่มประสบปัญหาขาดแคลนน้ำบริโภค หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ ยี่สิบห้า อ่า ขออภัยครับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจึงได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถบรรทุกน้ำนะครับ เข้าแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชน เพื่อในพื้นที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำอุปโภคนะครับ ทางนี้หมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคสามารถติดต่อได้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านศูนย์กลางตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ สอง ครับ